โอ้โห ทั้งเปลี่ยนภาพเปลี่ยนชื่อ ลบวิดีโอ แถมยังไลฟ์สด <laughs> สุดยอดแท้ นั่นแหละครับเพื่อนๆ เรื่องราววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ลบเป็นต่อไปหมดแล้วครับ แล้วมันไม่แค่นั้นนะ ละครหรือซิทคอมเรื่องอื่นๆก็ถูกลบไปหมดครับผม มากยิ่งไปกว่านั้นคือช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็ไม่อยู่ใน YouTube แล้วนะครับ หาไม่เจอนะครับผม ไม่ว่าจะมุด วี พี เอ็น ไปหรือพยายามค้นหายังไงตอนนี้หายเกลี้ยงทั้งช่องครับ <laughs> แล้ววันนี้เราจะมาคุยสถานการณ์กันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วจะได้กลับมาดูเมื่อไหร่ หรือจะมีโอกาสกลับมาไหม ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เราไปดูที่สถานการณ์ก่อนนะฮะ มันเริ่มจากที่ช่องของผมนะฮะ อันนี้คือสถานการณ์ที่ผมสัมผัสด้วยตัวเองนะ มันเริ่มจากที่ช่อง SDT ของผมนี่แหละ ปรากฏว่ามีแฟนคลับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นต่อหายเกลี้ยงเลย ผมก็เลยเข้าไปดูฮะ ปรากฏว่าหายจริงๆ มันหายตั้งแต่เป็นต่อขั้นเทพ คิดดูเป็นต่อขั้นเทพนี่มันจำไม่ได้แล้วนะฮะ ปีอะไรแล้วไล่มาจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลืออะไรเลย มากไปกว่านั้น เอ๊ะ ละครหรือว่าซิทคอมเรื่องอื่นก็ไม่เหลือเลยนะฮะ ลองค้นหาดูก็ไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วปัญหาคือพอค้นหาช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็หายไปเกลี้ยงเลยล่ะฮะ <laughs> ทีนี้เรามาดูว่าช่องวันเนี่ยเขาออก action ยังไงนะฮะ หรือมาแจ้งข่าวไหม เขาออกมาแจ้งครับผม จาก ไอ จี one สามสิบเอ็ด Thailand นะฮะ เขาบอกว่าอัปเดตเรื่อง YouTube Channel ของช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ถูกแฮ็กครับผม เขาบอกอีกว่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า นี้ มีผู้ไม่ประสงค์ดีแน่นอนฮะ มันประสงค์ดีไม่ได้อยู่แล้ว มันมาแฮ็กช่องนะครับ ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของช่องวัน สามสิบเอ็ด เปลี่ยนชื่อช่องเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ด้วยนะฮะ แหม ไม่ทันได้ดูว่ามันเปลี่ยนเป็นอะไรนะฮะ แก้ไขข้อมูลคลิปวิดีโอภายในช่อง และไลฟ์เผยแพร่ภาพวิดีโอที่ไม่มีความเกี่ยวข้อง โอ้โห ทั้งเปลี่ยนภาพเปลี่ยนชื่อ ลบวิดีโอ แถมยังไลฟ์สด <laughs> สุดยอดแท้ นี่เรียกว่าแฮกเกอร์ฝีมือยอดเยี่ยมหรือเปล่าเนี่ย เขายังบอกอีกว่าขณะนี้ทีมงานกำลังดำเนินเร่งการแก้ไข และแจ้งไปสำนักงานใหญ่ของ YouTube เพื่อจัดการกู้ข้อมูล และแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อให้ช่อง YouTube ช่องวัน สามสิบเอ็ด กลับมาดำเนินการได้ปกติครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องเรา ทางทีมงานจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขสถานการณ์ให้กลับมาปกติเร็วที่สุดครับ หากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบช่องวัน สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า นี้นะฮะ นี่ก็เป็นประกาศจากช่องวัน ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นยังไงนะฮะล่าสุดที่ผมไป search ก็ยังไม่เจอเลยครับผมแนวทางการเป็นไปได้ของการทำนะคือเขาลบทุกอย่างเลยไอ้คนแฮกนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ไลฟ์สดเรียกว่ายึดช่องนะฮะอันนี้อาการยึดช่องส่วนช่องที่มันถูกปิดไปเนี่ยค้นหาไม่เจอฮะว่ามันชื่อช่องอะไรเพื่อนๆรู้ไหมอ่ะถ้ารู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะฮะเดี๋ยวลองไป search หาดูว่าเอ๊ะมันไลฟ์สดอะไรมันอัปโหลดวิดีโออะไรมาแทนช่องวันสามสิบเอ็ดได้นะครับอยากรู้ที่สุดคือรูปโปรไฟล์ของมันจะเป็นตำนานต่อไปฮะผม <laughs> เรียกว่าสุดติ่งกระดิ่งหมูเลยนะฮะ <laughs> และแนวทางการที่ช่องวันจะได้ช่องคืนกลับมานะฮะ ก็ไม่ยากนะเหมือนพี่บี้เดอะสกาโดนแฮ็กตอนนั้นเพื่อนๆจำได้ไหมฮะคือต้องติดต่อไปที่ YouTube แล้วช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมีตัวตนเห็นชัดเจนนะฮะเป็นระดับแบบองค์กรใหญ่ไม่ใช่เซเลบแบบพี่บี้เดอะสกาเท่านั้นนะฮะแต่อันนี้คือเป็นองค์กรมหาชนแบบใหญ่ด้วยยังไงก็ช่องอ่ะได้กลับอยู่แล้วส่วนวิดีโอต้องลุ้นกันนะฮะผมเชื่อว่าทาง YouTube น่าจะสามารถเก็บคลังข้อมูลวิดีโอไว้ในระยะเวลาที่จำกัดนะฮะคือทั้งหมดเวลาก็อาจจะลบไปหมดแต่เชื่อว่าน่าจะมีเก็บไว้แล้วสามารถกู้คืนทุกอย่างกลับมาได้นะครับแต่จะช้าจะเร็วนี่ก็ก็อยู่ที่ YouTube ไม่ได้อยู่ที่ช่องวันแล้วฮะเพราะว่าต่อให้ช่องวันพยายามจะทำอะไรขนาดไหนก็ตามแต่การถูกแฮ็กไปแล้วนั่นคือยึดกรรมสิทธิ์ไปแล้วฮะช่องวันจะทำอะไรไม่ได้น่าจะยากนะฮะถ้าถึงขั้นยึดไปได้ทั้งหมดเลยนะทีนี้ก็รอที่ YouTube แล้วครับจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ YouTube ประเทศไทยไทยแลนด์ของเรานี่แหละหวังว่าจะไม่ช้าเหมือน <laughs> เอ่อไม่อยากจะพูดถึงรัฐบาลนะฮะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับเราหวังว่าเป็นต่อและช่องวันจะกลับมาให้พวกเราได้ดูกันอีกนะครับเสียดายนะเพราะว่าตอนเนี้ยไอตอนใหม่ๆเนี่ยเราก็แทบไม่ได้ดูอยู่แล้วมันตัดเป็นตอนๆมาเนาะอย่างน้อยเวลาเรากินข้าวเราเราเปิดเป็นต่อตอนเก่าๆมาดูมันก็ได้อรรถรสนะนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยที่เห็นนะก็คือเหลือเป็นต่อตอนตอนที่อยู่กับช่องสามซึ่งไม่ใช่ช่อง YouTube Official มาลงนะครับแต่เป็นช่องทั่วไปที่เขาเอามาลงนั่นแหละว่าไปดูเป็นต่อตอนเก่าๆมันก็ไม่สนุกเหมือนกับเป็นต่อตอนใหม่ๆอ่ะนะฮะเพราะว่าเราลืมอรรถรสแบบนั้นไปแล้วสถานการณ์เปลี่ยนไปวัฒนธรรมเรื่องราวเปลี่ยนไปเราอินกับแบบใหม่มากกว่าแบบเก่านะครับยังไงก็กลับมาเร็วๆแล้วกันเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการที่ช่องวันถูกแฮ็กคิดยังไงกับเรื่องราวที่เป็นอยู่ตอนนี้และอนาคตจะเป็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์พูดคุยเป็นสังคมอยู่ภายใต้คลิปนี้กันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.